มัลวิกาสิงห์สุวรรณค่ะ เป็นนิสิตปริญญาโทชั้นปีที่ สอง ค่ะ จากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็งานของเราอะค่ะ จะทำเกี่ยวกับ Hemp Extract ค่ะ ที่ induce ให้เกิด kidney inflammation ค่ะ แล้วก็โดยไต อันนี้คือหนูทำเกี่ยวกับไตนะคะ ไตอะค่ะ เขาจะทำหน้าที่ในการกรองของเสีย แล้วเราเลยเอา lipopolysaccharide หรือว่า แอล พี เอส อะค่ะ มา induce ให้ไตเกิดการอักเสบค่ะ แล้วเราก็จะใช้เด็กซ่าเมทาโซนเป็นยา ซึ่งยาเด็กซ่าเมทาโซนคือยาต้านการอักเสบ แล้วเราก็จะใช้ hemp หรือว่าสารสกัดกัญชงอะค่ะ มาเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลดการอักเสบนั่นเอง แล้วทีนี้หนูเลยอยากรู้ว่า hemp หรือว่ากัญชงเนี่ยเขาสามารถลดการอักเสบได้อย่างไรเมื่อเทียบกับยา เพราะว่ายาถ้าใช้ในระยะเวลาที่นานนะคะเขาก็จะส่งผล side effect บ้าง แล้วก็เลยเป็นการทดลองนี้เกิดขึ้นค่ะ โดยเราจะใช้หนูแรดเพศผู้ค่ะสายพันธุ์Sprague Dawley ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มค่ะ กลุ่มละ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มควบคุมค่ะ กลุ่ม control group ก็จะให้ normal saline ค่ะ แล้วก็ให้ corn oil สิบ มิลลิลิตร per กิโลกรัมค่ะ ถัดมากลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม แอล พี เอส group ค่ะ ก็จะให้ เจ็ดจุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วก็จะให้ corn oil สิบ มิลลิลิตรต่อกิโลกรัมค่ะ ต่อมากลุ่มที่ สาม ก็จะเป็นกลุ่ม hemp กลุ่มนี้เนี่ยค่ะ ก็จะให้ แอล พี เอส เจ็ดจุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แล้วก็จะให้ ซี บี ดี ค่ะ ซี บี ดี จะเป็นสารที่อยู่ใน hemp ค่ะ ให้ สิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลุ่ม แอล ดี Group เนี่ยหรือว่ากลุ่มยาเด็กซ่าเมทาโซนนะคะ ก็จะให้ แอล พี เอส เจ็ดจุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แล้วก็ให้ dex ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราก็จะนำไตค่ะมา fix ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ neutral buffer formalin ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาผ่านกระบวนการ process แล้วก็ embed ค่ะ แล้วก็ตัด section ห้า ไมครอนค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการย้อมค่ะ ย้อมสีก็จะมีย้อม hematoxylin ย้อม พี เอส หรือว่า periodic acid ค่ะ แล้วก็ทำการย้อม Masson trichrome ค่ะ โดยอันแรก hematoxylin เนี่ยเราก็จะดูว่าโชว์เอ่อ evaluate glomerular area แล้วก็ Bowman space ค่ะ แล้วถัดมา พี เอส เนี่ย อันนี้ก็คือย้อมเพื่อดู pathology ของท่อค่ะ renal tubule ของไตค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย อันนี้เราก็ Masson trichrome เนี่ยจะดู blood vessel แล้วก็ renal fibrosis ก็คือการอักเสบหรือว่าพังผืดรอบๆหลอดเลือดอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ แล้วทีนี้หนูจะมาให้ดูผล อันแรกก็จะเป็น hematoxylin and eosin ก็คือผลอันแรกใช่ไหมคะ จะสังเกตว่าภาพ A และภาพ B อะค่ะ จะเป็น control group ก็คือกลุ่มกลุ่มแรกค่ะ ถัดมาภาพ C และภาพ D เนี่ยก็จะเป็น แอล พี เอส group แล้วก็ภาพ E F จะเป็น แอล เอช แล้วก็ภาพ G กับ H เนี่ยก็จะเป็น แอล ดี โดยเราจะมาดู control group control group อะค่ะ เขาจะโชว์อ่า normal ของเอ่อ glomerulus ค่ะ normal ของ glomerulus แล้วก็โชว์ normal ของ proximal ค่ะ แล้วก็ distal อันนี้ก็จะเป็นท่อค่ะ ซึ่งเขาจะต่างกัน ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม แอล พี เอส นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะโชว์อ่า glomerulus อะค่ะ พอให้ แอล พี เอส เข้าไปอะมันจะเกิดการอักเสบ พอเกิดการอักเสบปุ๊บส่งผลทำให้ glomerular ค่ะ glomerulus จะเกิดการ atrophy หรือว่าเกิดการฝ่อนั่นเอง ถัดมาพอให้ dex เข้าไปใช่ไหมคะ glomerulus จะสังเกตว่าการฝ่ออะค่ะ หายไปเนี่ยค่ะ แล้วพอ เด็กซ่าเมทาโซนเช่นกันค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นเด็กซ่าเมทาโซนถ้าใช้ในระยะเวลานาน แบบถ้าใช้มากกว่าสอง week ขึ้นไปค่ะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดการเกิดการอักเสบที่มันมากเกินไปค่ะ เราเลยใช้ dex และในส่วนของ พี เอส สิ่งที่เราต้องการดู พี เอส ก็คือ พี เอส อะค่ะ จะสามารถแยกท่อ proximal กับ distal ได้ค่ะ แบบแยกได้ได้เลยเมื่อเทียบกับ เอช แอนด์ อี อะค่ะพี่ จะสังเกตว่า พี เอส อะค่ะ จะแยกท่อได้โดยที่เขาจะเข้มในส่วนของ brush border ค่ะ แล้วก็เอ่อ basement membrane จะเข้มขึ้น แล้วจะแยกได้กับ distal ได้เลยค่ะ และในส่วนของ Masson trichrome Masson trichrome ถ้าเกิดพังผืดหรือว่า fibrosis อะค่ะ เขาจะมีคอลลาเจนรอบๆ หลอดเลือดตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม แอล พี เอส ที่หนูบอกพี่ไปข้างต้นเมื่อให้ แอล พี เอส เข้าไป พอให้ DEM เข้าให้ hemp เข้าไปหรือว่าสารสกัดกัญชงอะค่ะ เขาก็จะมี fibrosis อะค่ะ ลดลงเมื่อเทียบกับ แอล พี เอส ให้ dex ก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าอันนี้เขามี side effect ประมาณนี้ค่ะพี่
ครับแล้วในส่วนของการที่เราได้มีการศึกษาทดลองแล้วก็ได้ผลมาเบื้องต้นตรงนี้ครับ ในมุมของนักวิจัยเองคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับเอ่อประชาชนหรือในแวดวงทางด้านสาธารณสุขสุขภาพอะไรยังไงบ้างอะครับในมุมของนักวิจัย
หนูคิดว่าอันนี้อาจจะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจด้วย เนื่องจากหนึ่งเลย hemp เนี่ยเขาเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ในประเทศไทย อันนี้ก็จะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็หาได้ง่ายด้วยค่ะพี่ เมื่อเทียบกับยาที่เอ่อมาจากต่างประเทศเนาะเขาก็ต้องส่งเข้ามา ก็จะมีค่าขนส่งต่างๆ อันนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยค่ะ
แล้วมีความรู้สึกไงบ้างที่ทางคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหมครับอันนี้เราได้มีโอกาสมานำเสนอผลงานตรงนี้ครับในมุมของเราที่ได้เรียนได้เรียนได้ได้มีการศึกษาวิจัยมีการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีความรู้สึกไงบ้างครับที่ทางคณะเปิดโอกาสให้กับเรามาออกมาในเวทีต่างๆเหล่านี้ครับ
ก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจนะที่ว่างานของเรามานำเสนอให้ชาวต่างชาติฟังอะค่ะ ก็อยากให้เขาได้มารู้ว่าเออเนี่ยพืชสมุนไพรของเราเนี่ยสามารถแบบ เทียบได้กับยานำเข้าจากต่างประเทศเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่